ชีวิตของเราเนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันน้อยนักเหมือนกับน้ำค้าง กลางคืนตกลงมาใส่ใบยอดหญ้าเช้ามาอย่างนี้ หายแล้วแดดออกมาแล้วหายแล้ว น้ำค้างถูกแดดเผาหายแล้ว สู้บุญไม่ได้ บุญเนี่ยสามารถจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติอย่าง ชาติหนึ่งของพุทธเจ้า ตอนที่เป็นพระเนมิราช ตอนที่ชาติเป็นเนมิราชเตชะสุเนชาติที่สี่เนมิราช พระเนมิราชเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีทานโยม ทำบุญตลอดพระโพธิสัตว์เจ้าทำบุญตลอด สร้างบุญกุศลจน ถือศีลทานแล้วก็รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาไปควบคู่กัน วันหนึ่งเทวดาร้อนใจ เทวดาว่าโอ้ท่านผู้นี้มีบุญเหลือเกิน อยากจะพามาให้ชมสวนสวรรค์ ใครทำนะโยมเห็นจริงๆหลายต่อหลายคน หลายต่อหลายคนที่ได้สร้างบุญกุศลมาเนี่ย เทวดาเขาจะนำให้ไปสู่สุคติเหมือนโยมไพศาลเนี่ย โยมไพศาลแสนชัยบ้านท่ากงงิ้วป่าซางลำพูน ครูบาคันธาคันธาโลกับพญาพิงคราชก็จะพา โยมไพศาลขึ้นไปท่องสวรรค์ไปท่องนรกและเป็นสื่อ นำเอาข่าวสารมาบอกว่าเมืองมนุษย์เนี่ย ใครเป็นผู้ทำบุญทำบาปอะไรต่างๆ ให้รีบสร้างรีบทำ ในบุญกุศลอย่างนี้เป็นต้น ในครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันตอนที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีเป็นชาติพระเนมิราช เทวดาร้อนใจองค์อินทร์ใช้ให้วิสุกรรมเทพบุตรนำราชรถมาอัญเชิญพระเนมิราช ขึ้นไปชมสวนสวรรค์ ให้ไปดูนรก เริ่มแรกก็ไปดูนรกก่อน มาตลีเทพบุตรนำเอาราชรถ บรรทุกเอา ร่างของพระเนมิราชเนี่ย เอาไปเที่ยวนรกก่อน ไปเห็นคนทุกข์ยากลำบากสร้างกรรมสร้างเวร มาตลีเทพบุตรก็อธิบายให้หมดว่า มนุษย์ผู้ทำบาปเนี่ยต้องได้รับผลอย่างนี้อย่างนี้ปาณาติบาตตกขุมนี้อทินนาทานตกขุมนี้กาเมสุมิจฉาประพฤติผิดในกามตกขุมนี้คนที่ได้ไปทำกินเหล้าเมายาตกขุมนี้คนมุสาวาทอย่าตกขุมนี้ โยมไม่ต้องกลัวหรอกอย่างพวกที่เขาแกล้งโยมเนี่ยอย่างเช่นพวก call center เนี่ย บางคนก็โดนกันมาเป็นหลายเป็นแสนเป็นล้าน ทุกวันนี้ จนไม่กล้ารับโทรศัพท์ใครแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าไม่รู้จัก เพราะว่าคนขี้โกงก็เยอะทำลายคนมาเยอะแล้ว แต่พวกนี้หรอกไม่หนีกรรมไม่พ้นหรอกถ้ามันไปอยู่ในนรกนะโยม เขาจะทุบเขาจะตีเนี่ย เขาจะเอาขวานเนี่ยมาถากเนี่ย ตัวนี่สูงสิบหกลำตาลเนี่ย สิบหกโยชน์สิบหก สิบหกลำตาลสูงเท่าต้นตาล เวลายมทูต ลงทันเนี่ย เขาบอกว่าอยู่เป็นคนเนี่ยทำไมเจ้าไม่ซื่อสัตย์ ทำไมเจ้าถึงเป็นคนที่ ขี้โลภขี้โกงไปโกงไปหลอกไปลวงเขาอย่างนี้ เขาก็จะเอามีดหรือขวานเนี่ยเฉือนเนี่ยเฉือนเฉือนร่างกายทีละน้อยละน้อยเนี่ยเออ เฉือนตรงนี้ออกให้มันให้มันซื่อให้มันตรงเนี่ย เขาจะทรมานมันอย่างเนี้ย จนร้องโอดโอยตายแล้วเกิดอีกเกิดอีกตายอีกจมอยู่นั่นน่ะ นรกนี่นะโยมมันเหมือนกับมันเป็นมันเหมือนเป็นโดมเนี่ยมันเป็น มันเหมือนเป็นที่โล่งอ่ะมีภูเขาป่าไม้อย่างเราเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีแสงแดด มันมีแต่แสงไฟโยมมันมีแต่แสงไฟ แสงไฟไหม้เนี่ยไฟลุกโชนเนี่ยแดงฉานทานแดงฉาน มีมืดกับมืดกับไฟโยม สัตว์นรกเนี่ยถูกทรมานทรกรรมเนี่ยสารพัด ที่จะต้องชดใช้วิบาก เพราะว่าเขาได้สร้างกรรมที่จะต้องได้ชดใช้ ยิ่งไปอยู่ในอเวจีพวกฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยโอ้หนักเลยโยม ยิ่งหนักพวกนี้ยิ่งหนัก หาที่สุขไม่ได้ ต้องชดใช้กายเกิดตายเกิด หมดพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะว่าบาปเขาเนี่ยฆ่าต้นธาตุเขา ต้นธาตุคือร่างกายดินกับน้ำของเขาเนี่ยได้มาจากพ่อแม่เขายังฆ่าพ่อแม่ได้เนี่ย นี่แหละ อเวจีเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ทำบาปทำกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ เนวิราชถูกมาตลีเทพบุตร นำไปชมสวนสวรรค์อีก สวนสวรรค์ก็งามสวนนันทวันสวนจิตรดา สวนสุธรรมาสวนสุนันทาสวนสุจิตตาเนี่ย โอ้มเหสีพระอินทร์มีสี่สี่เท้า สุธรรมาสุจิตาสุนันทาสุชาดา สวนดอกไม้เนี่ยเป็นที่ลื่นลมต้นปาริฉัตรเนี่ย ต้นปาริฉัตรเนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับต้น ต้นงิ้วดอกดอกมันสีแดงๆแสดๆนั่นแหละ มันจะออกในป่าลึกๆน่ะแล้วมันหอมดอกเนี่ย ถ้าในสวงสวรรค์เนี่ยจะมีกลิ่นหอมต้นปริชัตเนี่ยเวลามันบานนะ มันมันบานนานมันไม่ใช่บานเหมือนพวกเราหรอกมันไม่ใช่บานอย่างมนุษย์สามวันเจ็ดวันหบหายนี่ไม่ใช่ เดี๋ยวบานจนกว่าว่าจะหมดฤดู ฤดูใดเนี่ยนานมากจนกว่าว่าหอมตลบไม่มีมืด สวรรค์ไม่มีมืด มีแต่แจ้งโล่งเหมือนดาวประกายพฤกษ์นั่นแหละ ทั้งกลางวันกลางคืนจะแจ้งสายแสงให้งดงามไปหมด เทวดาเนี่ย เขาก็บอกเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างท่านผู้นี้สร้างบุญอย่างนี้อย่างนี้ในโลกมนุษย์ทำบุญสร้างกุศลตายไปก็ได้ไปจุติอยู่ในสวรรค์ คนที่สร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละญาติโยมเหมือนญาติโยมตอนเนี้ยอย่างที่มาบอกทุกวันนะ เอ๊ะอาตมาก็สงสัยเนาะทำไมญาติโยมถึงมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาท่านมามาวัดเยอะ อย่างเงี้ยมาอย่างทุกวันที่โยมนั่งกันอยู่นี่แหละ อาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงได้แต่สงเคราะห์อาตมารู้ว่าปีหน้าเนี่ย เหตุการณ์โลกไม่ปกติเทวดารู้ เทวดารู้เทวดาก็บอกเอา ไปไล่คนเข้าวัดไปบอกผ่าน TikTok มาเลย นั่นแหละไปบอกผ่านที่อื่นบอกผ่าน TikTok เพราะคนเชื่อ TikTok คนดู TikTok เยอะนะ เออเอาเข้าเทวดาไปบอกทาง TikTok ดูเหมือนเล่นนะโยมดูเหมือนเล่นแต่มันที่อันที่จริงมันซ่อนอยู่นะ มันซ่อนอยู่เทวดาไปไล่บอกเอาคุณหนุ่มคงกระพันไปบอกเอา ขยายมาเลย เอาไปเอามาหลวงพ่อหมดอิสรภาพเลยโยมตัวเนี้ยธัมโมสังโฆเด้อ หมดอิสรภาพเลย โอ้โยมมาเยอะเกินเช้ารอบเช้ารอบบ่ายรอบเช้านี่กว่าจะเสร็จก็บ่ายโมงบ่ายสอง วันนี้ยิ่งเดี๋ยวจะต้องไปอัญเชิญพระรอดที่เผาเมื่อคืนสวดมนต์ข้ามปีเข้าวัดอีก เมื่อคืนก็ เตรียมโต๊ะไปสามร้อยมีไปเป็นห้าร้อยเตรียมเก้าอี้ไว้สามร้อยเพิ่มเก้าอี้ไปเป็นห้าร้อยธัมโมสังโฆดึกดื่นตีหนึ่งตีสองก็ไม่หลับไม่นอนมาสวดมนต์อย่างเงี้ยแถมยังเช้านี่บางคนก็มาวัดอีกมาใส่บาตรมาทำบุญสร้างกุศล นี่แหละตอนนี้เทวดาให้ญาติโยมเข้าวัด ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป ในโลกนี้อย่าไปคิดว่ามันจะเที่ยงอย่างนี้อย่างสมมติโลกดิจิตัลตอนนี้คิดว่าโอ้มันเที่ยงแล้วดีแล้วเก่งแล้วมนุษย์ยุคนี้ ผลิต รถไฟฟ้ามาใช้แล้วผลิตมือถือเครื่องมือสื่อสารเยี่ยม โยมในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืนได้หรอกพุทธเจ้าตรัสว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรจะเป็นสภาพถาวรตลอดกาลหรอก ไอน์สไตน์เขาบอกไว้แล้ว โลกสงครามในครั้งหน้าสงสัยมนุษย์ถ้าจะได้เอาก้อนดินท่อนไม้มาไล่ทุบตีลบลาฆ่าฟันกัน ก็แสดงว่าไอน์สไตน์รู้แล้วว่าไอ้สูตรที่เขาคิดเนี่ย E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ย E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ยหรือสูตรทฤษฎีควอนตัมของเขาเนี่ยมันทำลายล้างอ่ะ เพราะตอนนี้นิวเคลียร์เต็มโลก นิวเคลียร์เต็มโลกโอ้ ประเทศนั้นก็มีสามดอกสี่ดอกจนถึงเป็นพันสองพัน ประเทศมหาอำนาจมีเป็นพันลูกสองพันลูกโน่นมันจะถล่มโลกให้วินาศเลย นี่แหละ มันจะเหลือจะเหลือก็เหลือพวกคนเข้าวัดเข้าวานี่แหละ ขอให้ฝากให้โยมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเทวดาเขาบอกให้โยมเข้าวัดแล้ว เพราะว่า เทวดาเขารู้คอยดูเถอะโยมคอยดูปีหน้า ตั้งแต่มกราปีวันเนี้ยไปเรื่อยไปเนี่ยถึงเมษาเนี่ยจะเริ่มหนักละ โลกจะหนักมากแล้วก็อะไรมันอาจจะไม่ทันก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็จิ้มก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปแล้ว แค่ปลายนิ้วคนน่ะ โลกอาจจะวินาศเพราะปลายนิ้วมือคน ผู้มีจิตอำมหิตก็ได้ และทีนี้พวกเราจะอยู่ยังไงในฐานะเป็นชาวพุทธให้พวกเราไหว้พระสวดมนต์ อิติปิโสพุทธคุณสิบเก้าจบทำไมต้องสิบเก้าจบเพราะเป็นกำลังวันพฤหัสเป็นวันครูและเป็นกำลังที่ดีคนเกิดวันศุกร์จะสวดยี่สิบเอ็ดโลกก็ได้หรือสวดเกินกว่านั้นก็ได้ เพราะจะเป็นบารมีที่จะทำให้ หนึ่งสร้างจิตให้มีพลังอยู่กับตัวเอง พอเราสวดจิตเราจะอยู่กับตัวเองสอง จะทำให้เรามีสมาธิไม่วอกแวก ถ้าเกิดอะไรตูมตามขึ้นมาเนี่ยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถอย่างเดียวอย่าไปพึ่งที่อื่นอย่าไปห่วงข้าวของพวกนั้น มันจะเกลื่อนกลาดจนขนาดว่า เห็นแล้วยังไม่อยากได้จะบอกให้ถึงขนาดนั้น ทองอย่างเงี้ยเห็นแล้วไม่มีค่าเลย สู้เม็ดข้าวยังไม่ได้จะบอกให้ญาติโยม เพราะนั้นน่ะ ขอให้ญาติโยมเนี่ยเร่งสร้างจิตตัวนี้ให้เป็นกำลังสวดมนต์ทำวัดภาวนาไว้ มันฝึกไว้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหัดทำจิตทำใจภาวนาทำใจสงบ พุทโธก็ได้ กำหนดยืนเดินนั่งนอนเป็นมหาสติก็ได้ให้รีบทำ สาม สร้างทุนไว้ซะ เช้ามาใส่บาตรถ้ามันไม่มีโอกาสได้มีพระใกล้วัดก็ จ่อมกระปุกออมสินไปบาทหนึ่งสองบาทใส่ไปเงินเต็มกระปุกเอาไปบริจาคค่าไฟฟ้าให้ชีวิตสว่างไสว เอาไปถวายภัตตาหารเลี้ยงพระสงฆ์พระคนเจ็บป่วยอาพาธโรงพยาบาลเดี๋ยวอยู่ยาสร้างได้หมดสร้างไปเลยตามนั่นแหละ ตามเจตนาเรานั่นแหละ ขอให้ใส่บาตรสร้างทุนเพราะถ้าเราหมดทุนเนี่ยมันก็เหมือนเรามีทรัพย์เนี่ยใช้จนหมดแล้วไม่เหลือทุนอะไรไว้ก็อย่างเดียวกันต้นทุนบุญกุศลชีวิตคนเราบางคนเนี่ย หลวงพ่อผมจะทำยังไงตอนเนี้ยหนี้สินพลุงพลังอินลุงดุงดังไปหมดแก้ยังไงก็แก้ไม่หลุด เพราะเหตุมันสร้างมาเพราะความโลภเราเกิดขึ้นมาแล้ว ผลที่สุดมันมามาถึงปัจจุบันมันเป็นปลายเหตุแล้ว มันแก้ไม่ตกเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเนี้ยเป็นเรื่องโลกที่หนักใจสำหรับญาติโยมมากพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อีนังทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกพระเจ้าถึงว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกอีนังทานังทุกขังโลเก เพราะนั้นชีวิตเราที่ต้องการความสุขความเจริญเนี่ย วันนี้วันปีใหม่เริ่มต้นเราสวดมนต์ไหว้พระนำเวียนเทียนอย่างเงี้ยโยมไปสวดเลย ฝึกทุกวันทุกวันถ้าใครหนักชีวิตที่มันตกอับติดสุดๆสมมติสำหรับนี่ให้ไปปล่อยปลาห้าสิบหกตัวทำไมต้องห้าสิบหก เพราะเป็นคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่รวมกันเป็นร้อยร้อยแปด แต่ถ้าใครปล่อย สองครั้งก็ได้หัวปีท้ายปีเมื่อวานนี้ปล่อยไปห้าสิบหกแล้ววันนี้ปล่อยอีกห้าสิบหกก็ถือว่าปีนี้เราก็โชคดีแล้วปล่อยสัตว์ รวมไปถึงสิ่งอื่นๆเช่นดูแลพ่อแม่ความกตัญญูกตเวทีอย่าทิ้งขอให้ญาติโยมหมั่นดูแลพ่อแม่ เพราะว่าท่านเป็นพระเป็นผู้ที่ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างมา เพราะนั้นขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนี่ยน้อมจิต ตั้งจิตเพื่อที่จะเอามหากุศลนั้นนี้ให้บังเกิดขึ้นสืบไป แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวอาตมาก็จะต้องไปอัญเชิญพระรอดวันนี้มีเวลาน้อยก็เลยจะนำญาติโยมถวาย สังฆทานซะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็เผื่อจะทำนี่เสร็จก็อีกชั่วโมงนั่นแหละกว่าจะเสร็จ เนาะเพราะนั้นก็เลยขอให้ธรรมะญาติโยมไปใช้ ชีวิตที่พอเพียงเป็นชีวิตที่มีสันติมีความสุขที่สุดคนรู้จักพอเพียงสันโดษคนจะมีความสุขที่สุดคนที่ไม่ไม่โลภจะมีความสุขที่สุด เอาละนะโยมตั้งใจนะ โยมตั้งใจอาตมาจะนำถวายสังฆทาน ตั้งจิตให้เป็นกุศลทุกคนเน้อ ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้
กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ข้าพเจ้าขอถวาย
ข้าพเจ้าขอถวาย
สร้างเป็นทานบารมี
สร้างเป็นทานบารมี
ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้
กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ข้าพเจ้าขอถวายสร้างบารมี
ข้าพเจ้าขอถวายสร้างบารมี
แห่งการให้ทานณการบัดนี้
แห่งการให้ทานณการบัดนี้
ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี
ก้องบุญกองทานของข้าพเจ้านี้
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ข้าพเจ้าขอถวาย
ข้าพเจ้าขอถวาย
สร้างทานบารมี
สร้างทานบารมี
ณโอกาสบัดนี
ณโอกาสบัดนี้
้ ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามเนออิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาโต
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานันจะ
ยาตกานันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระพุทธรูป
ซึ่งพระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมกับด้วยบริวาร
พร้อมกับด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งพระพุทธรูป
ซึ่งพระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
ให้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าด้วย
ข้าพเจ้าเมื่อมีบุญแล้ว
ข้าพเจ้าเมื่อมีบุญแล้ว
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
บิดามารดาของข้าพเจ้า
บิดามารดาของข้าพเจ้า
ทั้งมีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งล่วงลับไปแล้วก็ดี
ทั้งล่วงลับไปแล้วก็
ขอให้ได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
ขอให้ได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุข
ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญให้
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่รักษากองบุญกุศล
ที่รักษากองบุญกุศล
ของข้าพเจ้าไว้
ของข้าพเจ้าไว้
จงได้รับส่วนบุญนี้
จงได้รับส่วนบุญนี้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่รักษาพระศาสนา
ที่รักษาพระศาสนา
ทั่วหมื่นโลกธาตุ
ทั่วหมื่นโลกธาตุ
แสนโกฏอนันตจักรวาล
แสนโกฏอนันตจักรวาล
จงได้โมทนาสาธุการ
จงได้โมทนาสาธุการ
ทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
ทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระกาฬ
พระยมพระกาฬ
พุทธนาคน้ำคนทัน
พุทธนาคน้ำคนทัน
ยักขะทั้งหลาย
ยักขะทั้งหลาย
จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า
และจงได้อนุโมทนา
และจงได้อนุโมทนา
ให้เป็นสุขเป็นสุข
ให้เป็นสุขเป็นสุข
ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง
ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่บุญให้
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย
ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งผีทั้งเปรต
ทั้งผีทั้งเปรต
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุข
ปราศจากทุกข์ทั้งปวง
ปราศจากทุกข์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
มีพ่อเกิดแม่เกิดเป็นต้น
มีพ่อเกิดแม่เกิดเป็นต้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินมาแล้ว
แต่ภพใดชาติใดก็ดี
แต่ภพใดชาติใดก็ด
จะเกิดมาเป็นหญิงก็ดี
ี จะเกิดมาเป็นหญิงก็ด
จะเกิดมาเป็นชายก็ดี
ี จะเกิดมาเป็นชายก็ด
จะเกิดมาเป็นเด็กก็ดี
ี จะเกิดมาเป็นเด็กก็ด
จะเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ก็ดี
ี จะเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ก็ด
จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี
ี จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ด
จะเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
ี จะเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
จะเกิดเป็นเทพยดาก็ดี
จะเกิดเป็นเทพยดาก็ดี
ขอจงได้รับส่วนบุญนี
ข้อจงได้รับส่วนบุญนี้
ให้พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากความลำบากทั้งปวง
ให้พ้นจากความลำบากทั้งปวง
และได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ของข้าพเจ้า
และได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ของข้าพเจ้า
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
จงอโหสิกรรม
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 ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ก็ขออโหสิกรรม
ก็ขออโหสิกรรม
ที่ทำกับท่านทั้งหลายมา
ที่ทำกับท่านทั้งหลายมา
ด้วยกายวาจาและใจ
ด้วยกายวาจาและใจ
เผลอพลั้งไป
เผลอพลั้งไป
ด้วยขาดสติ
ด้วยขาดสติ
ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
และขอผลอานิสงส์
และขอผลอานิสงส์
ที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญในครั้งนี้
ที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญในครั้งนี้
จงเป็นผลปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ให้มีชีวิตรุ่งเรืองเจริญงอกงามไพบูลย์
ให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
คำว่าทุกข์ยากลำบาก
คำว่าทุกข์ยากลำบาก
อนาถา
อนาถา
ทุกขตะ
ทุกขตะ
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
ขอบุญนี้ติดตามข้าพเจ้า
ขอบุญนี้ติดตามข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้ว
ทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติ
ขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติ
ได้รูปสมบัติ
ได้รูปสมบัติ
ได้ทรัพย์สมบัติ
ได้ทรัพย์สมบัติ
ได้บริวารสมบัติ
ได้บริวารสมบัติ
ได้ยศสมบัติ
ได้ยศสมบัติ
แม้นชีวิตข้าพเจ้า
แม้ชีวิตข้าพเจ้า
จะตายแตกดับไปวันหนึ่งคืนใดก็ดี ขอจงได้นำจิตวิญญาณ
ขอจงได้นำจิตวิญญาณ
ของข้าพเจ้า
ของข้
ไปจุติในสุคติภูมิ
ไปจุติในสุคติภูมิ
เกิดมาในภพใดชาติใด
เกิดมาในภพใดชาติใด
ขอให้ได้เกิดในดินแดนของพระพุทธศาสนา
ขอให้ได้เกิดในดินแดนพระพุทธศาสนา
ได้ศึกษาธรรม
ได้ศึกษาธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
และมีดวงตาเห็นธรรม
และมีดวงตาเห็นธรรม
อันพระพุทธเจ้ารู้แล้ว
อันพระพุทธเจ้ารู้แล้ว
และพระอริยสงฆ์รู้แล้ว
และพระอริยสงฆ์รู้แล้ว
ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วน
ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วน
เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม
เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าอันใกล้นี้เถิ
เบื้องหน้าอันใกล้นี้เถิด
ด สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
อนาคตากาเล
อนาคตากาเล
โหตุโนนิจจัง
โหตุโนนิจจัง
สาธุพร้อมกันสามครั้ง สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา ธุ
อนุโม
โมทา
ทา มิ